สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้วันที่ห้าแล้วใช่ไหมครับ วันที่สี่ วันที่สี่ มกราแล้วนะครับ ผ่านไปหลายวันละ เรามาดูคอมเมนต์หน่อยนึงครับ คุณเอ็มวิภาบอกว่า ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ Your Word นะครับ แล้วก็ยกพระคัมภีร์สดุดีบทที่ สี่สิบหก ข้อหนึ่ง ก็คือพระเจ้าเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบากนะครับ ส่วนคุณสานิลักษ์ก็บอกว่าขอบคุณพระเจ้าทรงให้ความมั่นใจว่าเราร้องทูลพระเจ้าได้ทุกเรื่องนะครับ พระเจ้าทรงฟังและพระเจ้าทรงตอบ วันนี้มีตัวอย่างคนที่พระเจ้าทรงฟังและพระเจ้าทรงตอบเขาชื่อ ผมอ่านภาษาไทยว่าโอทนีเอลนะ แต่จริงๆภาษาอังกฤษเรียกเขาว่าออตนิวนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเสียงให้ฟังนะ เรามาดูหน้านี้ชุบเขาออกเสียงนี้ครับ
Othniel.
ออตเนลนะครับ ดังนั้นผู้ชายคนนี้ครับเป็นคำตอบจากพระเจ้าให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราดูเราที่จะนำเราในความคิดของเราให้เราเข้าใจสิ่งที่พระเจ้าจะตรัสกับเรา เราจะอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ครับ คุณเคยคิดไหมว่าแหมเราอยากจะเก่งแบบพี่เรา หรือเราอยากจะเก่งแบบบรรพบุรุษแห่งความเชื่อหรืออะไรเงี้ย ออตเนลนี่นะครับ ก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันนะ พระคัมภีร์บอกงี้นะ อ่ะ เราไปดูพระคัมภีร์ก่อน แหม จะเกริ่นซะยาวเลยนะครับ พระคัมภีร์บอกเราอย่างนี้ครับว่าเรามาดูด้วยกัน ผู้วินิจฉัยบทที่สาม ข้อสิบถึงสิบเอ็ด บอกว่ายังไง อ้าว ไม่มา <laughs> บอกว่า อ่า มาแล้วครับ ไม่ใช่นะ ข้อสิบ พระวิญญาณของพระยาเวห์สถิตอยู่กับออตเนล ออตนีเอลนะครับ ท่านจึงวินิจฉัยคนอิสราเอลและออกไปรบ และพระยาเวห์ทรงมอบคูชันริชาทาอิม กษัตริย์แห่งเมโสโปเตเมียไว้ในมือของท่าน และมือของท่านชนะคูชันริชาทาอิม ดังนั้นแผ่นดินจึงสงบสุขอยู่ สี่สิบ ปี แล้วโอตเนียลบุตรเคนัสก็สิ้นชีวิตครับ คุณเห็นอะไรในตรงนี้บ้าง น่าสนใจมากเลยนะ ออตนิวเนี่ยครับ โอทนีเอลเนี่ย โอทนี โอทนีเอลเนี่ยนะครับ เขาเป็น พระคัมภีร์บอกว่าเป็นน้องใคร จำได้ไหม น้องชายคาเล็บครับ คุณลองคิดดูนะ เวลาที่ออตนีเอลเนี่ยนะครับ เขาโตขึ้นมานะ เขาเห็นพี่ชายเขาเป็นคนที่มีความเชื่อใช่ไหม เป็นผู้นำด้วย เป็นคนหนึ่งที่ยืนยันคู่กับโยชูวาครับ ว่าแผ่นดินนี้เป็นของเราแล้ว เป็นคนที่มีความเชื่อ แต่หลังจากนั้นพระคัมภีร์บอกว่าคนที่มีความเชื่อรุ่นนั้นตายไปแล้ว แล้วคนอิสราเอลก็เริ่มเป็นไงครับ ละทิ้งพระเจ้า ลืมคำสั่งพระเจ้าไป รวมถึงผู้ชายคนนี้ด้วยนะ Othniel เนี่ยนะครับ เขาก็น่าจะอยู่ในกลุ่มคนที่อาจจะลืมไปละ แต่ว่าเมื่ออิสราเอลร้องทูลพระเจ้า พระเจ้าทำอะไรครับ พระเจ้าส่งคนช่วยกู้ก็คือคนหนึ่งในพวกนั้นนั่นเอง คนนี้คือน้องชายของผู้นำครับ ที่เขาอาจจะเคยเห็นพี่ชายเป็นผู้นำเข้มแข็งครับ และเขาก็เหมือนไม่ได้สนใจพระเจ้าเลย แต่ว่าเมื่อพระวิญญาณเห็นไหมครับ พระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่กับเขา เขาจึงสามารถวินิจฉัยคนอิสราเอลและออกไปรบครับ เขามีสติปัญญาที่พระเจ้าให้เขาครับ เขาสามารถเป็นผู้นำ เขาออกไปรบและพระเจ้านะครับ พระเจ้ามอบเนี่ยเราเห็นบ่อยๆนะ แต่ผมอยากให้ดูคำว่าในมือนะครับ พระเจ้ามอบศัตรูนะครับ ไว้ในมือของ Othniel ครับ หมายความว่าพระเจ้าอ่ะเอาศัตรูมาส่งไว้ในมือเลยนะ และมือเห็นไหมครับ มือของ Othniel เนี่ยครับ ก็ชนะ คูชันริชาทาอิม ก็คือศัตรูคนที่ข่มเหงอิสราเอลกี่ปีนะ แปด ปี ครับ อิสราเอลถูกทำร้ายมา แปด ปี แต่ Othniel ครับ ชนะเขาและสามารถดูแลให้แผ่นดินสงบสุขอยู่ถึง สี่สิบ ปี แล้วเขาก็สิ้นชีวิต หมายถึงตลอดชีวิตของเขาเป็นครับ อิสราเอลสงบสุข เขานำคนอิสราเอลกลับมาหาพระเจ้า เขาทำให้คนเหล่านี้ได้รื้อฟื้นความเชื่ออีกครั้งหนึ่ง และเขาเป็นคนที่อาจจะเคยนั่งมองอยู่ว่า เห็นพี่ชายรับใช้พระเจ้า เห็นพี่ชายเป็นผู้นำเข้มแข็ง แต่ตัวเองอาจจะใช้ไม่ได้ในเวลานั้น หรืออาจจะเป็นคนรุ่นหลัง เป็นวัยรุ่น เป็นคนที่ถูก ถูกพระเจ้าเรียกว่า นำ recruit มาครับ ให้มารับใช้ แต่เวลานั้นเขาอาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีอะไร วันนี้ครับ ถ้าเราเป็นคนนั้นนะครับ เป็นคนที่เห็นคนอื่นเป็นผู้นำ เห็นพี่ของเรา เห็นคนในครอบครัวเรา เห็นคนอื่น ที่เป็น เป็นตัวอย่างความเชื่อแล้วเรารู้สึกว่าเรา เรายังเป็นคนที่ไม่ ไม่ได้เก่งอะไร ใช้ไม่ได้ ยังไม่ได้เป็นคนที่สามารถจะเป็นผู้นำได้ วันนี้พระคัมภีร์บอกครับว่าพระวิญญาณพระเจ้าสถิตอยู่กับใคร คนนั้นก็สามารถที่จะเป็นผู้นำของพระเจ้าได้ เพียงแต่เขาเองยอมให้พระเจ้าใช้เขาครับ วันนี้ครับ Othniel เนี่ยครับ คือตัวแทนของเรา คนที่อาจจะรู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นคนเก่งอะไร ไม่ได้เป็นผู้นำ ไม่ได้เกิดมาแล้ว ไม่เก่งเหมือนคนอื่น ไม่เก่งเหมือนพี่เรา แต่พระเจ้าสามารถใช้คุณได้ครับ เมื่อพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่กับคุณ คราวนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณของพระเจ้าจะสถิตอยู่กับเราได้อย่างไร ง่ายมากเลยครับ อธิษฐานขอพระเจ้า ขอพระวิญญาณพระองค์อยู่กับเรา และถ้าวันนี้มีสถานการณ์เกิดขึ้นครับ สถานการณ์มักจะสร้างวีรบุรุษครับ ถ้าวันนี้รู้สึก ไม่มีผู้นำคนไหนจะเข้ามา ไม่มีใครรับใช้พระเจ้า มองไปมองมาไม่มีใครเลย ใครครับ พระเจ้าจะใช้คุณครับ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่กับคุณ ขอพระวิญญาณของพระเจ้าหนุนใจคุณ เร้าใจคุณ พระเจ้าจะนำคุณ และพระเจ้าจะมอบปัญหามอบศัตรูไว้ในมือของคุณ คุณแค่ยอมให้พระเจ้าใช้คุณเท่านั้นเองครับ และคุณก็จะเป็นเหมือนออตนีเอลเนี่ยนะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าใช้เรา และพระเจ้าใช้เราได้คุณเพียงให้เราที่จะให้พระวิญญาณของพระองค์เข้ามาครอบครอง มาควบคุม มาเป็นผู้ที่นำเรา องค์เจ้าข้าให้เราทุกคนรู้ว่าเราเป็นคนที่ใช้การได้ และในปีใหม่นี้เราอยากจะเป็นคนนั้นให้พระองค์ใช้เรา องค์เจ้าใช้เราในที่ที่เราอยู่ใช้เราในคริสตจักรที่เราไป ในสิ่งที่เรามีส่วน องค์เจ้าข้า และเมื่อพระองค์ เห็น ว่าเราเหมาะสม เมื่อเราเสนอตัวเรา เราขอพระองค์ทรงใช้เรา ขอพระองค์ทรงสร้างเราขึ้น ให้เราเป็นผู้นำ ให้เราสามารถที่จะเป็นคนที่พระเจ้าใช้การได้ นั้นในปีใหม่นี้ขอพระเจ้าใช้ผู้ฟังทุกท่านที่จะเป็นเครื่องมือของพระองค์ ให้เกิดผล และเป็นผู้นำเหมือนอย่างผู้วินิจฉัยคนนี้ที่พระเจ้าได้ใช้เขา เราจึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เอเมนนะครับ มีความคิดเห็นยังไงแบ่งปันกันมานะ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ